อยากกินอีหยังกะฟ้าวกิน จักหน่อยเขาหามไปเผาละสิว่าบ่ได้กินเด้ บ้านบ่ได้จนดอก แต่ว่าบ่มีเงินซื่อๆ มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ จะสอยากกินหลาย บักถั่วเลียนนั่น มันแพง
โอ้ย กินยากกว่านี้ก็พากันกินเนาะ เออ เบิ่ง ตับงัว ตับงัวครับ ขอโทษพี่น้องที่บ่กินดิบนะเด้อ อื้อหือ แจ่วขมครับ แจ่วขม เบิ่งหยอยบวกเลย
เป็นเข้มๆ จังได๋ดอก เนาะ
โอ้ หวาน บ่ต้องหยังมากมายพี่น้อง เอ้า อีกคำกัน เบิ่ง ตอน 8 คูณ 8